อ่าสวัสดีครับ บรรยากาศเย็นๆร่มรื่นนะครับพาน้องคุณกับน้องแคน มาให้อาหารปลานะครับ ที่บึงพลาญชัยนะครับ อ่าทีนี้เราก็เดินมาถึงบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดแล้วนะครับ
ตอนนี้เจ้าของเดินไปไกลมากแล้วนะ
น้องคุณนะครับ จับมือคุณแม่นะครับ เดินกำลังจะเข้าประตูนะครับ
ตูแต่ว่าไม่มีหลังคา
ประตูบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดนะครับ
ไม่มี
อ่า บรรยากาศ ใกล้จะเย็นๆแล้วนะครับ อ่า อากาศกำลังดีเลยนะครับ อ่า น้องคุณเข้าประตูไปแล้ว เดินข้ามสะพาน
สะพานโทรศัพท์
อ่า ตรงนี้นะครับ ครับ
ไม่เป็นไร
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับ นะครับ
แล้วจะมีหอบตรงนี้ที่ ผมเคยเดินมานะครับ
อ่า ข้างหลังก็จะเป็นหอโหวดนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ เดินไปแล้ว
อ๋อให้เป็นตรงนี้
น้องคุณคุยกับเพื่อนๆหน่อยเร็ว
เพื่อนๆที่มาเรียนกับหนูใช่ไหม ตอนนี้ผมกำลัง ให้เปิดร้านอาหารปลาเลยนะครับ อาหารปลาอยู่นู่น
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงบึงพลาญชัยแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็เดินเลย
ก็จะมี นกมากมายเลยนกพิราบนะครับ ก็จะมีสถานที่ขายอาหารปลานะครับ เดี๋ยวจะพา
เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้
น้องคุณไปซื้ออาหารปลานะครับ เดี๋ยวแม่ฟางจะไปซื้อให้นะครับ ตรงนี้ต้องลงดีๆนะครับ อ้าว
แม่ค่ะหนูวิ่งลงเลยอ่ะ
นกเยอะอยู่แถวนี้แหละลูกหนูอยู่แถวนี้
อ่า
ไปยืนหลบมุมนู้นไป คุณลุงเขาวิ่ง
อ่า ตรงนี้ก็เป็นที่วิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับ
เออ
ตรงนี้ยืนรอนะครับ ยืนรอแม่ฟางไปซื้อ
ได้หนูขอ
อาหารปลามาให้นะครับ อุ้ย มีเยอะแยะเลยปลา อุ้ย อ่า พี่คุณอย่าไปใกล้นะครับ
เฮ้ย
อ่า ได้อาหารปลามาแล้วนะครับ เป็นขนมปังนะครับ ขนมปังมาหลายห่อเลยนะครับ
เอามาวางไว้ตรงนี้
ต่อไปนี้น้องคุณก็จะให้อาหารปลานะครับ
ไม่หยิบไม่หยิบแม่แกะให้อันนี้ครับลูก อ่ะ
ขนมปังนะครับ
ให้
ปัง
เอาหมู
ให้ปลานะ
คุณคุณอย่าเข้าไปใกล้มาก เดี๋ยวตกน้ำ
ให้ปลาแล้วนะ
อ่า น้องน้องคุณโยนเข้าไปแล้ว อุ้ย มีปลามากินด้วย อ่า อ่า
โยนไปแล้วตอนเธอ
อ่าอันที่สองนะครับ
เอา
โยนไปแล้ว เอาอุ้ย อุ้ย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 โอ้ยมีปลาเยอะเลยเอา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 แย่งกันแย่ง
แคนโยนลงไปลูก
แย่งกันแย่งกันแย่งกัน
แคนโยนลงไป
อันนี้น้องแคนจะโยนแล้วนะครับ
เหวี่ยง เหวี่ยงแรงๆ
อ่ะปึ๊บ อุ้ยลงไปแล้ว เออปลากินเลยนะครับ นี่
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
น่า อืม น้องคุณโยนให้ปลาเลยลูกอุ้ยนู่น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 
ปลาจิ้งเจียน
อืม
ปลาจิ้งเจียน
นี่ไงโอ้ยน้องแคนก็โยนลงไปแล้ว กินแล้วนะครับ อ่าเอาอีกขออีกขออีกว้าวอ้าวไม่ลงนะครับ ไม่ลง
โอ้ยพี่คุณรับรับรับ
ลบเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนู่นปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยอุ้ย นู่นนู่น อ่า มีนกมาแล้วนะครับ
แม่
มีนกมาแล้ว
แม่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 
ไปตรงที่ไม่มีนกนู่นลูกไป
อ่า ตอนนี้เราก็ขยับไปให้ อ่าน้องแคนอยากให้อีกอันหนึ่ง อาโยนอุ้ย อุ้ยแย่งกันใหญ่เลย นี่แน่นี่แน่ อืม
วิ
อุ้ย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 นู่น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  นกเยอะมากเลยนะครับ ที่บึงพลาญชัย น้องคุณมาทำบุญวันนี้นะครับ เอาอาหารมาให้ปลานะครับ ให้นกด้วย อ่า บรรยากาศร่มรื่นนะครับ
พี่คุณเอาไปให้ปลาเลยแม่ล่อนกไป
มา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 
อ่า มามามา น้องแคนอยากได้ด้วย มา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 
วาย
ขอหน่อย
คุณอย่าเหยียบขี้นกนะนั่นน่ะ
อ่า น้องแคนจะเอาให้อาหารให้ปลาอีกแล้วนะครับ
ยัง
โยนเลยอุ้ยอุ้ย อืม
ไม่เอาคำสั่งหรือพ่อไม่
อืม อืมอันนี้โยนไปให้นกนะครับ น้องคุณระวังตกนะลูก
กินแล้วล่ะ
อืมน้ำมันลึกมากเลยปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนู่น อืม อุ้ยปลาตัวใหญ่มากเลยอุ้ยแย่งกันแล้ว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 
ไปเลยชิ้นใหญ่ๆอย่างงี้
อุ้ย
พระเจ้าช่วยด้วยหัก
อะไรนะ
พระเจ้าช่วยด้วยหัก
อุ้
โอ้ย
ย
พระเจ้าช่วยด้วยหัก
อ้าวอ้าวอ้าว อ่าเหลือกับน้องคุณนะครับ
ให้ไปสิลูก
น้องคุณก็จะเอาให้จะหมดแล้วนะครับ
โยนไปเลยชิ้นใหญ่ๆจะได้เห็นภาพที่มันกินไง
อ้าวตอนนี้มีนกมามากมายเลยอ้าว อ้าวโยนไม่ถึงปลานะครับ ก็เสร็จนกสิครับ อ่า นั่นนกแย่งกันกินเลยอุ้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 ย อ่า น้องคุณโยนให้ปลาฝั่งนี้นะครับล่อนกไปฝั่งนู้น อ่า พอแล้วนะครับ นกมาเยอะแล้วนะครับ
บาย
อ่าสนุกไหมครับ ถามก่อน ถามน้องคุณสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกครับ เอา bye bye เพื่อนๆก่อน เดี๋ยวพามาใหม่นะ
บ๊าย บ๊ายบายแต่ว่าขอเล่นกันทำเล่นได้ต่อ
อ่า
ไปเล่นกันเล่นเล่นกัน
ไปสนามเด็กเล่นต่อนะครับ